น้องดูสิขาวโพลนมาเลย โอ้โห โอ้โห สุดยอดไหมขาวโพลนหมดเลย สวัสดีจ้า พบกับตะภูพาลุย วันนี้ตะภูก็มาเลาะหาเห็ดครับผม ก็ มาขอกำลังใจเช่นเคยครับ ขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกเลยนะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ตะภูพาลุยนะจ๊ะ ตะภูก็มาเก็บเห็ด ให้พี่น้องได้ชมกัน เก็บดูวิถีชีวิตการหาอยู่หากินแบบการที่เรา ช่วงวิกฤตนะของชีวิตช่วงวิกฤตของธรรมชาติ ที่เราต้องอยู่ธรรมชาติหากินแบบนี้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องแบบบ้านๆครับผม ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ตาภูด้วยนะจ๊ะไปไปเก็บเห็ดกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ๋าเจอแล้วหมู่นี้สวยเลย นี่ โอ้โหขึ้นแปลกๆเนาะ งามนี่จ้าพี่น้องดูสิ โคตรสวยโคตรใหญ่เลยจ้ะ นี่จ้า โอ้นี่ จ้าสวยๆงามๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ตะพูประเดิมมามั่งแล้วนะแต่ตะพูไม่ได้ถ่ายนะนี่ไปไปลุยกับตะพูเลยจ้า มันมาเฮงๆจ้าวันนี้จ้า งามๆจ้ะพี่น้องนี่จ้า นี่จ้า นางลี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง ตะพูถ่ายคนเดียวตะพูก็จะจับมีดไว้กับกล้องเลยนะจ๊ะ จ้ะ เมตตาตะพูนะ เป็นกำลังใจตะพูด้วยนะจ๊ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้านี่ตุ่มๆจ้า สองดอกจ้าเห็นไหมสองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกจ้าพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ตูมจ้ะ นี่จ้ะ ตูมจัดเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะดูสิจ้ะขึ้นสวยๆเลยจ้านี่จ้ะ แทงดินเหมือนเห็ดโคนเลยจ้านี่จ้า เห็ดไข่จ้าดูขึ้นเป็นแถวเป็นแนวไปเลยจ้าหนู ยาวไปเลยจ้า ดูดอกนี้ดิ ใหญ่มากเลย อืม นี่จ้างามๆจ้า นี่จ้า ไป งามๆจ้าพี่น้อง ไปไปต่อจ้า สวยๆจ้าพี่น้องจ้าดอกงามๆเลยจ้าตุ้มๆจ้า นี่จ้า นี่จ้า น้องดูจ้าเป็นแถวเป็นแนวเลยจ้า ตุ้มๆเลยจ้า จ้า อืม สองดอกจ้าพี่น้อง แต่ภูเก็บเผื่อทุกคนเลยนะ นี่จ้า มันมีสามดอกจ้ะ เห็นปะเอ้ย นี่กำลังโผล่จากดินเลย นี่นี่ นี่จ้า อืม สุดยอดจ้าพี่น้อง งาม งามงามจ้า ตะปูมาอีกแล้วนะนี่ดอกหนึ่ง อืม หมู่นี้ได้หลายดอกจ้า นี่จ้า ไปไปลุยกันเลยจ้าเดี๋ยวตะปูทำกันนะจ้า โอ้พี่น้องดูหมู่นี้ขึ้นสิ เห็นไหมนี่ อืม ขึ้นเป็นแถวเป็นแนวเลยจ้าดูสิ นี่ดูดิ อือดูดิ อือ ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง สุดยอดเลยจ้าผมไม่รอแล้วนะ เก็บเลย หนึ่งดอก สองดอกสามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก สิบดอกจ้าพี่น้องจ้า หวานมาเฮงๆเลยจ้า ดูหมู่นี้สิจ้า โอ้ ตุ่มๆนั่นเลยจ้า ตะโคมาอีกแล้วจ้า ดูสิ อืม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพิ่งขึ้นเลยจ้ะ เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบหกดอก สิบเจ็ดดอก สิบแปดดอก สิบเก้าดอก ยี่สิบดอก ยี่สิบเอ็ดอุ้ย นี่จ้ะ ใส่ไปเลยจ้า แยกตูมแยกบานจ้ะนี่บานนี่ตูมจ้ะมันมาเลยมือนี้จ้ะ ตูมๆจ้ะพี่น้องเห็นไหม เห็นปะ เห็นไหมนะ เห็นไหมจ้ะสามดอก นี่จ้า เก็บเลย เห็นไหมนี่ สามดอก ทุลักทุเลหน่อยมันมุด มันขึ้นในป่าโลก จ้า งามๆจ้ะพี่น้อง สามดอก มันต้องมันต้องล้วง เท่าดอกหนึ่ง ไม่เท่าดอกนี้ไม่เอานะจ๊ะเอาไว้สองดอกนี้จ้า หมู่นี้ก็ได้ประมาณนี้จ้ะใส่ลงไป ตูมๆนั้นเลยนะจ๊ะตูมๆเลยจ้า ใส่ฟองบานๆจ้ะ เข้าใจขึ้นนะ <laughs> สองดอกงามๆจ้ะพี่น้อง ตะปูเก็บเผื่อทุกคนเลยนะจ๊ะ ถ่ายคนเดียวเก็บคนเดียวจ้ามันอาจจะลวนๆหน่อย <laughs> เป็นเขาเรียกอะเป็นข่าวประจำของตะพูจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องดูสิ นี่ ขาวโพลนหมดเลย นู่น ตูมๆจ้ะพี่น้องตูมๆเรียงเป็นแถวเป็นแนวเลยปะ นั่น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  ตะพูเก็บไปดูเลยฟ้า มันมองมันถ่ายมันไวมันตื่นเต้น ตะพูเจอเหตุทีไรตื่นเต้นทุกทีพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นไหม สองดอกเลยเห็นไหม ตูมๆเลยพี่น้อง นี่ สวยๆเลย เก็บก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทำให้ดู นี่ ทำแล้วทำแล้วเวลาถ่ายถือมีดแล้วมัน ภาพไม่สวย นะ ก็สลับกันไปนะ หลายลีลาหลายบทบาทนี่จ้า อืมโอ้โหดูดิ โอ้ย หมู่นี้ก็อีกแล้ว นั่นไงแหวกเป็นเจอครับผม อืม อืมดู เป็นกำเลยพี่น้องเอ้ย ดูดิ มันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นปีแรกเลยนะที่เก็บเห็ดแบบเยอะขนาดนี้ โอ้โหเยอะมากเยอะเกิน ขึ้นเป็นหมู่ใหญ่ๆครับ จะพี่น้องจาหมูนี้ก็ได้ประมาณเนี้ยทั้งบานทั้งตูม ตูมๆแล้วก็แยกใส่แบบนี้จ้าแยกใส่ไปเลย แยกใส่ในถุงจ้านี่ ใส่แล้วนะจ้านี่โอ้โหเป็นไงหมานมานครับโอ้โหงานนี้นึกว่าจะไม่หมานหมานอีกแล้ว สวยๆจ้ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้าดูดิ ตูม ดูนี่ขึ้นดอกเดียวนะเห็นไหม โอ้โหเป็นหมูเลยครับผม เป็นหมูอีกแล้วจ้า หมูหมูอ้วนๆเลยจ้า นี่จ้า มันมานจ้าพี่น้องจ้า ตะปูก็ได้บานๆฉลอมเต็มกระป๋องนะครับแล้วก็ตุ่มๆอีกสี่โลได้ครับ ตุ่มๆกับเห็ดทานนะไอ้แข็งๆเราไว้ถุงเดียวกันใส่ถุงมานะครับก็มาเห็ดทาน กับเห็ด เห็ดไข่ตุ่มๆนะแล้วเห็ดบาน คลิปนี้ตะภูก็ ไปแล้วครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสั่นเพื่อรับคลิปใหม่ตาภูพาลุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะมาขอแรงใจจ้ะเป็นแรงใจให้ตาภูด้วยนะจ๊ะ วิถีชีวิตการหาเห็ดหาอยู่หากินแบบบ้านๆจ้า ไม่ใช่คนอีสานครับเป็นเขยอีสานครับผม นะแฟนเป็นคนอีสานครับผม วิถีชีวิตหาอยู่หากินจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ตะภูด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ